นั่งให้หน้าจอเจ้าของว่างบ่เป็นแหม ต้องเว้าไปเรื่อยๆ เว้าไปนำเรื่อยๆ มีคนเข้ามา เพิ่นก็สิได้ฮู้ว่าเฮากำลังเว้ากำลังคุยนำอยู่ ดาอีหลีนี่แหม ใส่เห็ด ใส่เห็ดขอนขาว ใส่เห็ดอีหยังธรรมดานี่แหม บ่คิดว่าสิใส่เนื้อหมู บ่คิดว่าสิใส่เนื้อไก่ เอาเป็นโปรตีนจักเม็ดเลยเด้ แต่อยากหัว อยากหัว แกงลาวๆ แกงอีหลีนี่แหม บัดนี้มาเห็นเพิ่น ก็คือจะคลิปยาวก็ประมาณ 1 2 3 นาที หรือ 5 นาที 6 นาที แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ ก็เฮ็ดลงไปนะคะ โพสต์ลงไป กันแบบกันเองนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ เป็นคลิปให้กำลังใจกัน เป็นไลฟ์สดที่ให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ป้านางเปิดไลฟ์ ป้านางยังบืนกระเอิกเลินอยู่ <laughs> ก้าวขาก้าวยาวๆ อยู่ค่ะตอนนี้ เพราะว่าป้านางเขาจะมาเร่งสปีดไลฟ์สดว่องได้สอง สดแล้วป้านางไปเรียกคนนั้นว่าน้อง <laughs> แก้วตาไลฟ์ช่วงสาม <laughs> เบิ่งสิ ลากยาวไปจักหน่อย สิบ่ทันได้ลงง่ายมื้อนี้ <laughs> อีกจักหน่อยก่อน ผู้ใดอยู่อีสานก็ฟังอีสาน ผู้อยู่ทางกลางก็ฟังกลาง <laughs> ส่วนมากป้านางจะ เห็นบางคนนั่นที่เคยติดตามกันมาคือกันเด้ ลาวก็โพสต์ลงเนาะ ขนาดคลิปบ่ลงก็ยังได้ครีเอเตอร์ติดกระแสจั่งซี้นะคะ ก็เลยว่านั่นล่ะ เขาเจ้าย่องเฮาไว้ เขาเจ้า เป็นนั่น เสาร์อาทิตย์นี่เป็นล้าๆ เป็นเมื่อยๆ เป็น น่ารักจ้า ขอบคุณค่ะ วันนี้ใช้แอปนะคะ <laughs> วันนี้ใช้แอปค่ะ วันนี้ใช้แอป มิตรภาพที่ดีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมาเจอไลฟ์ป้านาง เห็นเนี่ยป้านางนั่งคุยนั่งเว้า ภารกิจส่วนตัวเฮาเนาะ คันแล้วแลงแล้วงายก็จั่งได้มานั่งจั่งซี้นะ นั่นล่ะ มื้อนี้ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ อีหลี ขอบคุณจากใจจริงนะคะ เกินคาดอีหลี คุยกัน พูดคุยกันก่อนเนาะ โอเค <laughs> แม่อ้อยยังเป็นกำลังใจให้ป้านางอยู่ ยังไม่ไป มาเว้ายั่วกันอีกแล้ว มาเว้ายั่วกันแล้ว ยั่วอีกแล้ว กินแกงหวายนะ หมู่บ้านเว้านะ ป้านางได้ไป สิบ่พ้อกันกับแม่อ้อยอีกแล้วเด้ วันนี้แม่อ้อยยังผ่านก่อนแล้ว เพราะแม่อ้อยลาวมีเวลาเนาะ ลาวเกษียณแล้วก็ลาวมีเวลาไลฟ์สด ป้านางยังบ่ทันได้มีเวลาไลฟ์สด แล้วป้านางก็หัวแต่ตั้งโตแหม หัวแต่ตั้งมาไลฟ์ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ ท่านนะคะ คันเฮาไปแนวนี้มันไปง่ายตั๊ว คันเฮาไปแนวแบบ คันบ่มีอีหลีน่ะ ป้านางจะไปรีมิกซ์ เพราะว่าคันหาคลิปบ่ ต้องเชื่อเขาเนาะ เราก็ต้องเชื่อเขา เพราะว่ากฎของเพิ่นแบบมาแบบนั้น เราก็ต้องไปตามกฎของเพิ่นไป ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะ <laughs> คลิปป้านางนี่ติพลาดทุกหัวข้อเลย <laughs> เจลงสีข้าว <laughs> กินข้าวแลงไปค่ะ ได้หยังกินแลงเนาะ แลงนี่เนาะ บ่รู้ว่าเสียงป้านางชัดเจนบ่เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สื่อสารกันได้นะคะ สื่อสาร <laughs> เป็นจั่งใดแน่แล้ว ป้านางคือเป็น สิไปต่อคือพอส่ำนี้คือเพิ่นว่าอีกแล้วบ่ <laughs> คลิปใดก็พลาด เดือนที่ 3 ที่ 4 ก็เริ่มเหนื่อยเด้เนาะ เหนื่อย เหนื่อย ทีนี้ป้านางก็มาคล้ายๆ ว่า จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ คือเขาว่า ถิ่มหมู่อย่ายุติจั่งซี้แหม ป้านางเคยคิดเด้ โอ้ บ่ไปหาผู้นี้ดอก ขี้คร้านจั่งซี้แหม เมื่อยแล้วจั่งซี้แหม บ่ได้เด้บัดนี้ ทั้งสักพักกลับมาใหม่ เฮาไปจักห้าหกคนจั่งซี้เนาะ ไปดูบ่ บ่มั่นใจ แต่ว่าป้านางพยายามลุ้นว่ากลางกุมภา ป้านางสิให้มันได้หลายๆ ที่สุดนะ แต่ว่าน้องๆ เขามาก็บอกว่า อันเดือนมกรานี่ป้านางต้อง สวัสดีตั้งค่าอย่างอื่นคือสิเฮ็ดจั่งใดอยู่แหม ป้านางเป็นคนแบบ คันใดอิหยังแบบ จากระยองเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ป้านางไลฟ์สดอยู่มหาสารคามนะคะ ป้านางบางท่านก็อาจจะรู้จักแล้ว บางท่านเข้ามาใหม่นะคะ ป้านางอยู่มหาสารคามนะคะ อำเภอกันทรวิชัยเนาะค่ะเนาะ ที่ถ้าภารกิจเฮ็ดนะคะ คุยกันเว้ากันนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะ เฮาเป็นกัลยาณมิตรนำกันที่ดีแล้ว เฮาก็ต้องไป ป้านางก็คิดว่าป้านางแก่แล้วอย่างนี้นะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ น้องแก้วตาดวงใจ ยอดวิวเป็นล้าน เราอยากรีมิกซ์ด้วยจังเลยอย่างเงี้ย พอเปิดเข้าไปดูเนาะ เป็นเสียงเพลงต่างประเทศเนี่ย ป้านางก็ไม่กล้าไปรีมิกซ์กันจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ เสียงป้านางคือเสียงคนเป็นหวัดนี่แหละ <laughs> ป้านางเป็นหวัดอีหลี เป็นโอยเลย กินน้ำแล้วเลย ขออภัย ป้านางก็ได้ลบทิ้งด้วยนะ คลิปนั้นตั้งนานแล้วแหละ คลิปนั้นก็ปังเหมือนกันนะ คลิปไหนที่ผิดกฎนี่ปังจริงๆ ยอดวิวนี่ทะลุทะลวงเลย ป้านางก็ยินดี บางคนก็ไปในแนวตลกนะคะ บางคนก็ไปในแนวให้ความรู้นะคะ ผู้ใดเก่งความรู้ ผู้ใดมีทักษะในการเฮ็ด ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เสียงป้านางจะเป็นเสียงเหมือนคนเป็นหวัด <laughs> เพราะเจลงสีข้าว <laughs> กินข้าวแลงไปค่ะ ได้หยังกินแลงเนาะ แลงนี่เนาะ บ่รู้ว่าเสียงป้านางชัดเจนบ่เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สื่อสารกันได้นะคะ สื่อสาร แล้วล่ะค่ะ 54 <laughs> เอ้า 54 ก็ป้านางก็ 54 ป้านางก็ 54 ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ เพราะว่าเฮามีงานประจำอยู่แล้ว ถ้าเขาเจ้าที่ผู้เขาเจ้า เขา อุ้ย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย ขอบคุณมากค่ะ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวป้านางลงไลฟ์ไปดูให้เกิดกำลังใจให้กันเนาะ ไลฟ์ทุกวัน เดี๋ยวเรา แต่ว่าก็เคยกินเทื่อหนึ่งอยู่ดอก เพิ่นแกงใส่ไก่ เลยไปหยำเบิ่งอยู่ เออ มันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งแหม มันก็คนละแบบเนาะ มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งจังซี้ เออ คือเพิ่นว่าล่ะเนาะ ระบบ AI จะดันเฮาแหม จะดันเรื่อยๆ นะ ก็สิเป็น 500 เป็น 700 เป็น 400 แต่ก่อนเด้อมันสิแสบท้องเด้ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสายฝนนะคะ สวัสดีป้านางว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ป้านางกะประมาณนี้ล่ะค่ะ ทักทายเหมือนพี่เหมือน แต่ก่อนเด้อมันสิแสบท้องเด้ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณสายฝนนะคะ สวัสดีป้านางว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ป้านางกะประมาณนี้ล่ะค่ะ ทักทายเหมือนพี่เหมือน มีดวงตาเข้ามาจังสิเว้า <laughs> ผู้ใดเห็นป้านางนั่งเปิดไลฟ์สดอยู่กะเข้ามาคุยกันเด้อค่ะเด้อ ทักทายคุยกันได้นะคะ อันเฮ็ดเพิ่นตาได้ตั้งค่าสตรีมแล้ว เพิ่นครบ 60,000 นาทีแล้วจังซี้นะ ก็อยากให้เหรียญเพิ่นเข้าเนาะ เพิ่นก็ต่างคนก็ต่างไปให้กำลังใจตลอดเลย <laughs> คุณสายฝนบ่ เฮ็ดไปม่วนๆ เฮ็ดไปนั่น อย่าซีเรียส ทีแรกป้านางก็ซีเรียส ที่บอกตรงๆ เลย ป้านางซีเรียส ทีแรกๆ 2 เดือนแรกป้านางซีเรียส อยากได้เรียวหลาย ความมานะของเพิ่นแหม เฮาก็เลยว่า เออ เฮาต้องมามีความมานะคือกัน บ่ช้าก็เร็ว เฮาต้องผ่านจังซี้นะ เออ ป้านางก็เลยพยายามออกมาไลฟ์สดนะคะ ให้เป็นเพื่อน โอเคเนาะค่ะเนาะ จากบุรีรัมย์ โอ้ แสดงว่าฟังลาวรู้เรื่องเนาะ ป้านางสิได้ยาวลาวนี่บัดนี้ <laughs> เหมือน กันว่าแม่หนูจร <laughs> ผู้ใดไลฟ์สดของป้านางมีอาถรรพ์เด้อ มีแต่คนนอนหลับคาไลฟ์สดของนาง คันป้านางไลฟ์มื้อใด อันนั่งขอหมอขอหมออยู่ แต่บ่มีผู้ใดเว้าแท้ เพิ่นนอนหลับ <laughs> มันครบ 1 ชั่วโมง มีเพื่อนๆ เข้ามาเล่นนำ แต่คนสองคนก็ยังดีเนาะ แต่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้จ้า เพราะว่าเฮ็ดแบบสู้ไปซะก่อนไหมคะ สู้เพื่อความมุ่งมานะของเจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ ป้านางไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันค่ะ 3 วันเหมือน 3 เดือนเลยค่ะ <laughs> อีหลี คิดฮอด คิดฮอด เพิ่นน่ารัก น่ารัก เพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้ป้านางทุกสองมื้อแล้ว เพิ่นมาเป็นคนแรกเลย <laughs> เปิดพ้อกันสองมื้อแล้วเฮา <laughs> เป็นกำลังใจให้กันตลอดเลย อันเฮ็ด เพิ่นตาได้ตั้งค่าสตรีมแล้ว เพิ่นครบ 60,000 นาทีแล้วจั่งซี้นะ ก็อยากให้เหรียญเพิ่นเข้าเนาะ เพิ่นก็ต่างคนก็ต่างซี้แหม ไปรีวิวนำเขาเจ้าก็รู้สึกว่าดีดี <laughs> แต่ของเจ้าของบ่ทันได้ผ่าน เจ้าของก็ผิดนี่บัดนี้ บัดนี้อันยอดวิวก็ขึ้นดีดี ทุกๆ กำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจป้านางนะคะ ป้านางก็ดีใจหลายค่ะ ดีใจหลายนะคะ ที่มีกำลังใจดีๆ นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ป้านางก็ให้กำลัง ป้านางบ่ฮู้ ป้านางคิดว่ามันขมแล้วต้องต้มน้ำขมออกจั่งซี้แหม เพิ่นเลยว่าบ่ต้องต้มเนี่ย เวลาเนาะ ป้านางไม่มีเวลาดี ดีมากๆ เลย เก่งมากเลย นี่แป๊บเดียวอีกสักหน่อยก็จะได้เห็นโฆษณาเข้าคลิปสตรีมของแม่กวนแล้วแหละ <laughs> ตามกันในเฟซบุ๊กนี่นะคะ ในเรียวนี่ล่ะ ก็ได้พี่ๆ น้องๆ มาให้กำลังใจกันอยู่ตลอดมานะคะ เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอดมานะคะ เพราะว่าปกติบางคนที่ได้รู้จักทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีหลายๆ นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ อีกยาวไกลสู้ไปด้วยกันจ้า ใช่ ใช่ค่ะ แม่ควรสู้ไปด้วยกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ เราก็เห็นคลิป เห็นเสียงยังไม่เท่าไหร่ ไข้อะไรก็ไม่มีแล้วล่ะ ดี ดี ดีแล้ว แต่ว่าเสียงยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เสียงยังออกเป็น ถ้าม่วนนำเพิ่นซื่อๆ น่ะนะ คือว่าเขาไปม่วนไปสนุกนำเพิ่นจั่งซี้แหม กันนะคะ พิมพ์ข้อความเข้ามาทักทายคุยกันนะคะ ผู้ใดว่างจากภารกิจแล้วมาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อ พี่ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ทุกๆคนก็เป็นกัลยาณมิตร เจ้าเว้าเก่งครับผม <laughs> เว้าหมอลำจำจ้า อันป้านางอยู่ผู้เดียวเขาว่าระบบ AI กำลังสิดันคลิปป้านาง คนที่บ่เคยรู้จักกัน คนที่ติดตามกันแล้วบ่ได้เคยมาชมคลิปกันก็สิพ้อหลายๆ พ้อใหม่ๆจังซี้ไหมคะ สวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะ หวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ย บอกผู้สาวเมืองเลย คิดฮอดผู้บ่าว ก็อย่าเป็นใจรีบกลับมาใหม่ มาค่ะมา ผู้ใดว่างกะ ท่านได้นอน ท่านได้เข้าบ่อนนอนกะมาคุยกับป้านาง เปรียบเทียบเนาะ เฮาก็ต้องมีความสม่ำเสมอเนาะ มีความสม่ำ ขนาดยากหลานก็ยังผ่านได้นะคะ แม่อ้อยนั่นสุดยอดอีหลี ขนาดอันมีแนวอัน ถ้าผ่านสตรีมแล้วป้านางไปดูคลิปให้จบทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ถิ่มกันบ่ได้นะคะ ป้านางจะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมาเป็นกำลังใจให้ป้านางกะ ป้านางจะไปเป็นกำลังใจให้ทุก สวัสดีตั้งค่าอย่างอื่นก็สิเฮ็ดจั่งใดอยู่แหม ป้านางเป็นคนแบบ คันใดอิหยังแบบ ได้นะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นป้านางนั่งอยู่ผู้เดียวก็เข้ามาคุยกันทักทายกันเด้อค่ะเด้อ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ผู้ใดบ่เปิดโหมดมืออาชีพ บ่เป็นครีเอเตอร์ก็สามารถพิมพ์ข้อความให้กำลังใจกันได้นะคะ ทั้งสร้างรายได้ก็เป็นหวัด ป้านางเพิ่งหายนะคะ เป็นหวัดอยู่ 3-4 มื้อมื้อก่อนนี่ล่ะ บ่ได้มาไลฟ์สดนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยออกมาไลฟ์สด เสียงก็เลยเป็น ก็เข้ามาติดตามเฮา เพิ่นก็ให้กำลังใจเฮาได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้านางเนาะ มาทักทายคนเนาะ บอกว่าเว้าเรื่องแกงหวายแหม <laughs> ป้านางคิดอยากแกงหวายใส่ไก่ว่าซั่นว่า ปกติป้านางแกงหวายบ่เคยใส่ไก่ บ่เคยใส่หมู บ่เคยใส่หยังเด้ แกงใส่น้ำยา อยู่ทางพุ้นพากันหนาวบ่ อยู่ทางพี้คือจั่งหนาวคือแท้ ผ้าพันคอ <laughs> เสื้อกันหนาว <laughs> สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ คุณโกศลกินข้าวแลง โอเค อย่าหายอีกเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ คุณศักดา ปันแสง ป้านางหาย ป้านางปรับบ่หันหายวึบไปบัดนึง ขออภัยเด้อค่ะ ขอ บ่รู้ว่าอีกโดนปานใด แต่ว่าก็ต้องใช้ความอดทนอีหลีนะคะ เฮาจั่งสิสู้ไปได้นะคะ เฮ็ดแนวหมู่นี้ก็คือต้องอดทนนะคะ อดทนแล้วก็ใจเย็นๆ นะคะ ใจเย็นๆ หั้นก็คือต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อจะสะสมการรับชมนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ เปิดค่าการมองเห็นของตัวเอง แล้วก็ยืนยันตัวจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ มาทักทาย มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ผู้ใดถ้าได้กินข้าวก็แวะกินข้าว แล้วก็มาคุยกันกับป้านางเด้อค่ะเด้อ <laughs> เอาความคิดความสามารถของเจ้าของนี่ล่ะ สร้างคลิปลงไปเพื่อจะให้เฮาดังคือเพิ่นนะ หยอกเพชร หยอกเพชร อ้าว แต่อยากหัวแท้ ไลฟ์สดมื้อนี้คือแต่อยากหัวแท้ เอ้า มันเป็นนำเอฟเฟกต์อันนี้ติ หรือว่าบ่แม่นนะ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์นี่นะ ส่งข่าวกันนะคะ ทักทายกันได้นะคะ อยู่ทางบ้านป้านางตอนนี้คือลมค่ะ อยู่ข้างนอกบ้านนี่ลมแฮงเลยล่ะค่ะ มันก็เลยอากาศเย็นๆ จักหน่อยเนาะ มาคุยกันนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ตั้งแต่มาไลฟ์สดทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็จะ ระบบเพิ่นก็จะรู้สึกว่าระบบเพิ่นจะดูเสียงบ่พร้อม แล้วก็ร่างกายบ่พร้อมเลยค่ะ ป้านางเป็นไม่สบายเนาะ ไม่สบายก็เลยเอาอดเอาเด้อ นอนเบิ่งคลิป นอนส่งสด ใครไลฟ์เวลาไหนบอกได้นะคะ อย่างแม่อ้อยนี่รู้แล้ว แม่อ้อยนี่ไลฟ์เวลา 9 โมงเช้านะคะ ทุกท่าน 9 โมงเช้า ถ้าใครไลฟ์เวลาไหนสามารถบอกในไลฟ์ป้านางได้นะคะ แจ้งได้ ต่อไปว่าได้ <laughs> เพิ่นก็สิบ่มาหาเฮา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามารับชมหน้าไลฟ์ป้านางกันนะ บ้านหลังเดียวกันแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเรื่อยๆ ไปนะคะ ป้านางสิใส่คำว่าอดทนซะดอก <laughs> เริ่มนะ ป้านางไปเบิ่งคลิปให้หลังจากลงไลฟ์ หรือว่ามีโอกาสนะคะ อาจสิบ่ได้เบิ่งทั่วถึงทุกคน แต่ว่าก็พยายามไปทุกคนให้ครบนะคะ บ่ถิ่มบ่ปากันค่ะ มันต้องไปนำกัน หยอกเพชร หยอกเพชร อ้าว แต่อยากหัวแท้ ไลฟ์สดมื้อนี้คือแต่อยากหัวแท้ เอ้า มันเป็นนำเอฟเฟกต์อันนี้ติ หรือว่าบ่แม่นนะ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์นี่นะ เพิ่นเกินคาดนะว่าป้านางเฮ็ดแบบนี้ไปได้จั่งใดจั่งซี้นะ ปกติจะเป็นเห็นคนเรียบร้อยจั่งซี้แหม เรียบร้อย นั่งพับผ้าพับไว้บ่ได้รีดจั่งซี้นะ <laughs> คือผ้าออกอาทิตย์นี่ล่ะ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ ก็คือเดือนหนึ่งเนาะ ตั้งแต่ปลายเดือนธันวามาหาเขานี่ล่ะ มกรานี่หัวตะเร่งแหม แต่กี้บ่ไลฟ์สดบ่เร่ง ที่แรกว่าไปโดนดอก เพราะว่ายามมื้อเช้า ตื่นแต่เช้าก็เอาชั่วโมงเดียวนะ มื้อวานวันอาทิตย์ยามมื้อบ่ายป้านางก็ไลฟ์กะคราวเดียวมีหมู่เข้ามาเว้า ที่แรกคิดว่าเด้ สิมีผู้สองคนบ่เนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ จากบุรีรัมย์ โอ้ แสดงว่าฟังลาวรู้เรื่องเนาะ ป้านางสิได้ยาวลาวนี่บัดนี้ <laughs> เหมือน คนบ่นี่ตอนนี้ มีอยู่คนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวป้านางสิขอลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านางเฮ็ดงาน จะได้พักผ่อน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็จะได้พักผ่อนคือกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จะสู้ไปด้วยกัน ยังไลฟ์สดไหมคะ ไลฟ์สดไหม ช่องยุพิน สูงสุด 30 กว่าคนเอง โอ้ย อันช่อง <laughs> เป็นของขลัง <laughs> เป็นของขลัง ของขลัง ของขลัง เพิ่นบ่ว่างก็บ่ได้ว่ากันนะคะ มันแล้วแต่มื้อ แล้วแต่มื้อ มื้อใดเพิ่นว่างมันก็จะเห็นเฮา มื้อใดเพิ่นบ่ว่างมันก็ไปเฮ็ดธุระเพิ่น อีหยังซี้เด้ แต่มันก็ต้องไปเฮ็ด <laughs> ผู้ใดอยู่ในนำไลฟ์ป้านาง ทักข้อความเข้ามาคุยกันเด้อค่ะเด้อ พิมพ์ข้อความเข้ามาคุยกันนะคะ ทักทาย เอ้ย เว้ากันเมื่อคืนนี่ว่า อันสิแกงหวายกินว่าซั่น เพิ่นเลยไปเอา เพิ่นเลยบอก เป็นกำลังใจให้สุกัน กันและกันเนาะค่ะเนาะ ป้านางไลฟ์สดอยู่ที่มหาสารคามเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ว่ารับฟังจาก ผู้ใดท่านใดนอน ผู้ใดท่านใดมีภารกิจจะเฮ็ดกะเข้ามาทักทายคุยกันกับป้านางได้เด้อค่ะเด้อ มาทักทายคุยกัน มาคุยกันเว้ากันเด้อค่ะเด้อ ทักทายคุยกันนะคะ เดี๋ยวปรับอีกนิดนึง มันแสงสะท้อนแว่นตาแล้วมันเห็นในตาลาย <laughs> นี่แหละเนาะ เพราะว่าเงินกลางอากาศเนาะ เฮาต้องไปตามกระแสเพิ่น ตามกฎเพิ่นเนาะ เฮาก็สิไปฝืนบ่ได้ เพิ่นออกมาหยังเฮาก็ต้องนั่งฟังเพิ่นทะลอย เพิ่นพาเฮ็ดนำเพิ่นใจเนาะ มีเพื่อน มีกัลยาณมิตรเนาะ มาให้กำลังใจทุกๆ ครั้งนะคะ บ่น้อยบ่หลาย กะน้อยบ่หลายกะซ่าง ป้านางว่าฝนตก เอาติ ฝนมันอยู่ ช่วงนั้นเพิ่นอัดคลิปไว้หลายๆ แหม คือจั่งเป็นบอกเจ้าของว่าสิไข้นี่ล่ะ มื้อว่าเสาร์อาทิตย์ว่าหั้นไปทุ่งนาแล้วไปอัดคลิปสะสมไว้แหม เอาคลิปเก่าๆ เลย เดี๋ยวคลิปเก่าๆ ลงแหม เลยได้เป็นคอนเทนต์จั่งซี้แหม ก็ไปเอาสู่ยะ สู่คน สู่คน บัดนี้หลังๆ มาพอฮู้แล้วก็เลือกเอา ผู้ใดบ่ได้เป็นครีเอเตอร์ เฮาก็บ่ต้องไปเลือกเอาเพิ่นจั่งซี้นะ แต่เครื่องมือของอะไรคะเจ๊พร เครื่องมือของสตรีมหรือเรียว ตั้งไปโลดตั้งไปโลดเขาจะยึดคืนนะคะ สวัสดีค่ะท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ สวัสดี ไม่เดือนแรกคุณเดียรีมาไล่สุดนั่นแหละนั่นแหละเขาไปอยากไล่เนาะย้อนจังซี่ล่ะตะกิดว่ามันบ่มี คอมเมนต์หมู่ขึ้นเว้าเดาเว้าซาวไปนี่ล่ะมันสิเป็นเพอหยังล่ะหึอาลีตะกี้เห็นบ่ที่แรกๆเห็น ตั้งเลยตั้งเลยเจ๊พร อีหลีอีหลีตั้งเลยจะได้รู้ เขาจะยึดคืนก่อนนี่ตั้งเลยตั้งเลย หนาวหนาวมากไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณรัช มีธุระเฮ็ด เห็นยางพานหน้าบ้านปะนางยางพานไลฟ์สดของปะนางกะ ทักทายคุยกันเว้ากันได้นะคะ เปิด สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาเป็นกำลังใจให้ป้านางนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เหมือนกับป้านางมาไลฟ์เป็นวันแรกเลยวันนี้ <laughs> ทดเอานะ พยายามดึงเจ้าของขึ้นมานะ <laughs> เบาเล่ามันก็เบาง่ายขนาดเบาเล่าไปทางเทียลีนพันกันก็มี <laughs> บางท่านเข้ามาบ่อยๆนี่ก็รู้แล้วแหละว่าเนาะว่าอยู่ไหนอยู่ไหนเนาะ ก็เราก็ทักทายคุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะ ได้ตรงนี้ก็คือ ต้องมาเปิดกล้องไลฟ์สดเนาะเพื่อเปิดการยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นเนาะ ว่าเฮานี่ละจะมาสร้างรายได้ได้เนาะค่ะเนาะสร้างรายได้หาเงิน หลายข้อความเนาะป้านางก็ ยินดีเนาะลงไลฟ์ไป เห็นโฆษณาเข้า <laughs> กลัวเราผ่าน ใช่ใช่ เป็นเหมือนดันเราแบบระบบดัน มองอีกมุมหนึ่งมันผิดกฎหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> เหมือนน้องยุพินบอกเนาะต้องดูคลิปที่มีโฆษณาป้านางก็พยายามดูพยายามดู ค่ะมันก็จะเป็นการ ต่างคนต่างดูแลช่วยกันเนาะมีกำลังใจมี จะมองรู้สึกว่ามันสะดุดมาแล้วมาแล้วไม่สะดุดแล้วเมื่อกี้นี่มันรู้สึกสะดุดเนาะเป็น ไลฟ์สดก็ยิ้มซื่อๆก็ได้เลยเนาะ ลมค่ะมื้อนี้ลมคือเก่านะคะ แต่บ่รู้สิหนาวไปจักมื้อ แต่ก็บ่หนาวหลายดอกก็พอทนนะคะ แต่ว่ามันลม ลมแล้วมัน <laughs> ก็เลยดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วเสียงเริ่มมาแล้วเมื่อคืนก็บ่ไอปานใดนะคะก็ดีขึ้นบ่ได้ไลฟ์สดสาม เนาะ จะไม่มีสาระ ไม่มีความรู้อะไรให้กันเนาะ แต่ใครมีอะไรแบ่งปันให้ป้านาง ป้านางก็ยินดีรับฟังนะคะ ใครที่มีข้อเสนอดีๆ อยากให้ นั่นล่ะ ก็เลยเว้าให้ฟังว่า เออ แต่บ่เห็นแม่หนูจอนหลายมื้อแล้วเด้ เออ แสดงว่าแม่หนูจอนมื้อไปช่วง ไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคลิปปัง <laughs> ทำสนุกสนานไปเนาะ อย่างแม่อ้อยนี่ก็ไลฟ์ทุกวันเลย 9 โมงเช้า ขนาดแม่อ้อยผ่านแล้วแม่อ้อย เป้าหมายเดียวกันนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเห็นไลฟ์ป้านางนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ ที่มา เอา วันนี้เฮา <laughs> กำลังคุยกับแกงกันนี่เนาะ น้องสมหวังสิเป็นน้องอีดอกเนาะ น้องสมหวังเนาะ ผู้ใดเป็นพี่ นั่นแหม เออ บัดนี้หลังๆ มานี่ก็บ่มีปัญหา อันนี้ลองก่อนสิไลฟ์ก็ลองปิด เออ นั่นล่ะ ออกแล้วเข้าใหม่ ปิดเครื่อง เปิดเครื่องก่อน มาค่ะ มาเป็นหมู่ป้านางเด้อค่ะเด้อ มาคุยกันนะ คนแห่งว่าอยู่ป้านางเว้าอยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดมาจักคนมาเบิ่งตาก็บ่มีจักตา นางเว้าอยู่ผู้เดียวว่าซั่นว่า เออ ก็แม่นอีหลี ป้านางบ่ได้เถียง <laughs> เออ สวัสดีนะคะ เห็นบ่ ป้านางอัน ในที่สุดป้านางก็มีหมู่อยู่นำจนสิครบชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอ้ย ดีใจจังเลย <laughs> นึกว่าสิอัน บ่เป็น ให้ป้านางได้ดูภาษาไทย ภาษาไทยให้ป้านางรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ พิมพ์ข้อความทักทายเข้ามาคุยกันได้ ผู้ใดสิเปิดโหมดมืออาชีพ ผู้ใดสิมาสร้างรายได้นำกัน กะมาคุยมาทักทายกันนะคะ หรือผู้ใดบ่ได้เปิดโหมดมืออาชีพ กะสามารถทักทายกันได้คือกันนะคะ บ่ต้องย้านผิดกฎ เป็นแบบไปง่ายๆ ไปง่ายๆ มาง่ายๆ ทางนี้ให้กำลังใจทุกคน ไม่ได้หวังอะไรค่ะ ไปดูคลิปให้จ้ะ ถ้าเข้ามานะ ฟังถ้านอน <laughs> หลับสินะ มีแต่ผู้นั่งฟัง แม่หนูจอนกำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้นี่ แล้วนั่งคอม เรานอนตอนนี้ เราบอกเรานอน มาคุยกันนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ตั้งแต่มาไลฟ์สดทุกมื้อทุกมื้อนี่ก็จะ ระบบเพิ่นก็จะรู้สึกว่าระบบเพิ่นจะล่มวอยวอยแล้ว ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาแวะไลฟ์ป้านางนะคะ ขอให้ทุกคน ค่ะ ปอกแปกปอกแปกอยู่ <laughs> เออ น่ารัก น่ารัก น้องเขาก็น่ารักนะคะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ คุณสายฝน กินข้าวเที่ยงกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องยุพินเป็นยัง กำลังใจให้ป้านางนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ป้านางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครบจบทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าป้านางไปลุ้นโฆษณา ป้านางชอบไปเบิ่งโฆษณาในคลิปยาวของแต่ละคนที่ผ่านลุ้นแหม ป้านางอยากพ้อ <laughs> อาศัยความมีเมตตาจากเพื่อนๆ กัลยาณมิตรนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน คันบ่มีเพื่อนๆ กัลยาณมิตรที่ดี ป้านางก็จะบ่มีวัน เดี๋ยวทีนี้ป้านางก็เลยเปลี่ยนใหม่ นานแล้วแหละ นานแล้วแหละ ป้านาง อะไรนะ ป้านางเคยจะตั้งว่าวรัตยาสารคาม <laughs> ทีนี้ป้านางว่ามันอ่านยากของป้านางเนาะ เลย แต่พยายามจะกินน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นเยอะๆ วันแรกที่เป็นน่ะไอมาก <laughs> เปลี่ยนมุม <laughs> เปลี่ยนมุม เอา คือมีอันนี้ คือมีเพชรอยู่หัว <laughs> แปลว่าหยัง มันจั่งสิมีหม่องที่ว่าบ่มีผู้ใดเก็บเอาจั่งซี้นะ เออ ป้านางก็ว่า เออ ดีกว่าสิถิ่มไปจั่งซี้นะ ให้เพิ่นไปเผาขยะซื่อๆ จั่งซี้นะ เฮาก็เก็บมาได้ ได้ 5 ได้ 10 ก็ยังดีนะ <laughs> แอกทาใส่ก่อน <laughs> แอกทาไว้ แคปได้บ่นี่ ได้ไหม สองแหละ เราจะมาสร้างรายได้เนาะ สร้างรายได้หาเงินกลางอากาศ ถ้าใครสำเร็จแล้วก็ดีใจด้วยเนาะ คนที่เขาสำเร็จจริงๆ ก็ โอ้ คอนเทนต์ ถ้าเฮาอยู่ผู้เดียว ถ้าเฮาบ่ไปเบิ่งคลิปหมู่ ถ้าเฮาบ่ไปมีปฏิสัมพันธ์ <coughs> ระบบ AI เพิ่นก็บ่เห็นเฮาค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์นี่ป้านางเชื่อเลยว่าแม่นอีหลี เลยว่าบ่แม่นดอก ลาวมีฝาแฝด ฝาแฝดคนนั้นลาวเฮ็ดเรียว ฝาแฝดคนนี้ลาวมาเฮ็ดงาน <laughs> ก็เลยหัวเราะ แม่นอยู่ติว่าติ เจ้าอยู่บ่ เจ้ากล้าเฮ็ดแนว เจ้ากล้าเฮ็ดแนวซั่นอยู่ติว่าติ อ้าว สิ